สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกๆ คน ทักทายจากสหรัฐอเมริกาจ้าทุกคน มื้อนี้ไปป่าเห็ดอีกแล้วจ้าทุกคน เมื่อวานนี้เนาะ ข้อยเรียนขับรถเนาะทุกคนจ้า ก็เลยเว้ากับครูสอนขับรถเนาะ คุยกันเรื่องเห็ดอะนะ เพิ่นว่าเพิ่นอยู่โคโลราโดเนาะ เพิ่นว่าเห็ดทางพุ้นก็หลายหลาย เพิ่นว่า คุยกันเรื่องเห็ด บัดนี้เพิ่นก็ถามข้อยว่าข้อยเก็บเห็ดอีหยังแหน่ ข้อยว่าเก็บหลายเห็ดอยู่ ข้อยว่าจั่งซี้นะ แบบข้อยก็เลยถามเพิ่นว่า เธอสิเอาเห็ดไปกินบ่ ข้อยว่าจั่งซี้ ข้อยมีเห็ดไอ้ระโงกอยู่ ข้อยว่าจั่งซี้นะทุกคน เพิ่นก็บอกว่าเอา เอาอยู่ว่าซั่น บัดเรียนขับรถแล้วแล้วเนาะ ข้อยก็เอาเห็ดให้เพิ่นจ้ะทุกคนจ้ะ เห็ดระโงกไปให้เพิ่น เพิ่นคือสิมักกินเห็ดคือกันล่ะ เพราะว่าเพิ่นก็มักเก็บเห็ดคือกัน เพิ่นย้ายมาจากรัฐโคโลราโดเนาะทุกคน เพิ่นว่าทางพุ้นเห็ดหลายแฮงว่าซั่น มีแต่เห็ดดอกใหญ่ๆ ว่าซั่น จั่งซี้นะทุกคน ข้อยก็ตื่นเต้น <laughs> ข้อยก็ตื่นเต้น ข้อยว่า เออ ฉันอยากไปเก็บเห็ดทางนั้น ข้อยว่าจั่งซี้นะ ปีหน้า เบิ่งก่อนปีหน้า ข้อยว่าจั่งซี้นะ เทื่อได้ไปเที่ยว ไปหาเก็บเห็ดนำ ข้อยว่าจั่งซี้นะทุกคน เว้ากับครูสอนขับรถ เว้าจนตั้งแต่เริ่มขับรถจนฮอดจบคอร์สจ้ะทุกคน ตอนนี้ฝนก็บ่ตกแล้วจ้ะทุกคน ฝนบ่ตกอาทิตย์หนึ่งละ เฮาก็ไปลุ้นเบิ่งเนาะจ้ะทุกคนจ้า ไปลุ้นเห็ดนำกันจ้า ไปเลยจ้าทุกคน เดินทางไปด้วยกัน เห็นไหมจ้า เห็ดระโงก
Old.
เห็ดระโงกออกเป็นครู่ เป็นครู่เลยจ้า เห็ดระโงกออกเป็นครู่ครู่ เก็บจ้าทุกคน โอ้ย นี่ มาเป็นคู่จ้า มาเป็นคู่ สวยบ่ทุกคน สามีเจอเห็ดระโงก
Can't move the rock with my foot anyway.
Tiny one, huh?
That's what it is.
Uh-oh. I can't move either.
That don't sound good.
เห็ดระโงก
You good?
Yeah.
It's smushed.
Yeah. แหกหมาน เห็นเห็ดระโงกไหมจ๊ะทุกคน มีใครมองเห็นไหมเอ่ย มาลี้อยู่ใต้ นี่ เสียงฟ้าก็ฮ้องบึมบัมบึมบัมเนาะทุกคน เห็ดระโงก เห็ดระโงกจ้าทุกคน บานเทะเลอ บานทะลา โอ้ Hey, why you don't move this?
I couldn't. With my foot.
อ๋อ เบิ่งดอกเห็ดระโงก แท้แด
Oh. Leave it.
I think that's fine.
You never eat it.
เห็ดระโงกน้อย เห็ดระโงกเธอก็อยากเกิด แต่ว่าดินมันก็แห้ง
Somebody ate half of this one. This is old.
Yeah?
Yeah. Want me to knock it over?
No, just pick it.
Ooh, I got a big raindrop on my head.
Yeah, I know. ฝนก็ตกจ้ะทุกคน ฝนตก ฝนตก พุ้นดอกหนึ่งข้อยเห็นอยู่นั่น เดี๋ยวข้อยสิไปเก็บจ้ะ แต่ว่าฝนตก ทุกคน พุ้นจ้ะ เห็ดระโงก เห็นบ่ ฝนก็ตกเด้อจ้าทุกคน ฝนตกเบิ่งติล่ะ แบบว่าเปียกหมอดยอดเลย นี่ เห็ดระโงกข้อย เปียกดินเนาะจ้าทุกคน เบิ่งดอกเห็ด ใหญ่บ่ โอ้ย ข้อยสิเก็บเด้อจ้าทุกคน นี่จ้า เบิ่งดอก เปียก เบิ่งติล่ะ ดินเปียกเด้อจ้าทุกคน ดอกสวยๆ พุ้นข้อยเห็นอยู่พุ้นอีกเป็นแถวจ้าทุกคน ใช่ล่ะ ทุกคน พุ้นนะ ข้อยเห็นเป็นแถวๆ มันออกเป็นแถวๆ เบิ่งจ้า เบิ่งจ้า เบิ่ง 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 นี่ดอกหนึ่งเด้อจ้าทุกคน เบิ่งนี่ดอกหนึ่ง เดี๋ยวให้ทุกคนเบิ่งก่อน พี้อีกดอกหนึ่งจ้าทุกคนจ๋า นี่อีกหนึ่งดอก เห็นบ่ เห็ดระโงกข่อย อันนี้ดอกตุ้มๆ จ้าทุกคน นี่ นี่ดอกตุ้มๆ โอ้ย เห็นไข่เลยจ้าทุกคนจ๋า เบิ่ง งามบ่ เห็ดระโงกข่อย เก็บก่อนเด้อจ้า เบิ่งจ้า ความสวยความงามของเห็ดระโงก ฝนก็ตกฟ้าก็ฮ้องจ้ะทุกคน เห็ดก็อยากเก็บ นี่จ้ะทุกคน มายามใดก็มา นี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งก็อยู่ใกล้ๆ กันนี่ล่ะจ้า เก็บจ้าทุกคน นี่ สวยงาม พุ้น ข้อยจะไปเก็บดอกหั้นอีกดอกหนึ่งเนาะจ้าทุกคน ข้อยเห็นอยู่ไกลๆ อีกดอกหนึ่งจ้าทุกคน ข้อยเห็นอยู่ไกลๆ อีกหนึ่งดอก แม่นหยังนี่ แม่นไข่บ่นี่ ว้าย นี่ดอกน้อยหนึ่งจ้ะทุกคน เบิ่ง เขาเกิดเรียงกันเป็นแถวเลยจ้ะทุกคน นี่อีกหนึ่งดอกทุกคนเอ้ย เห็ดระโงก กล้องก็สิเปียกๆ แหน่เด้อจ้าทุกคนจ้า เพราะว่าฝนมันตกเนาะ นี่จ้า เก็บจ้าทุกคน ดอกบ่สมบูรณ์ปานใดจ้าทุกคนจ้า ดอกนี้ เดี๋ยวเฮามาเก็บดอกนี้ เกิดเรียงกันเป็นแถวอยู่ เห็ดก็ได้ นี่จ้าทุกคน นี่ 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 ดอกโตๆ ดอกงามๆ เก็บจ้ะ นี่จ้าทุกคน เห็ดระโงก ข้อยบอกแล้ว ข้างๆ ทางนี่ล่ะเห็ดมันออก พุ้นเด้อทุกคน ข้อยเห็นอีกดอกหนึ่งพุ้นนะ เห็นบ่ เห็นบ่ทุกคน เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นไหมจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะ เฒ่าไปดอกนี่ โอ้ย ดอกนี่เฒ่าแล้วจ้ะทุกคนจ้า นี่แม่นไข่วะนี่ โอ้ย เฒ่าแล้วจ้ะทุกคนจ้า สองดอกนี่เบิ่งแน่ เหี่ยวแล้ว โอ้ย นี่เหี่ยวแล้วจ้ะทุกคน เสียดายเนาะ เหี่ยวแล้ว พุ้นจ้าทุกคน ข้อยเห็นเห็ดระโงกอีกแล้ว เห็นบ่ทุกคน เห็นคือข้อยบ่ เห็นบ่ เห็นบ่ ฝนก็ตกด้วยจ้าทุกคนจ๋า หนาว สามีนั่งถ่าในรถแล้วจ้ะ ข้อยว่าข้อยเห็นเห็ดระโงกแถวนี้ เดี๋ยวข้อยไปเก็บก่อนข้อยว่า นี่จ้ะทุกคน เบิ่งดอกเห็ดระโงกข้อย ฝนก็ตกเบิ่งจ้ะทุกคนจ๋า ดินเปียกหมดยอดอยู่ เก็บจ้า นี่จ้ะทุกคนจ๋า ดอกบ่ใหญ่ แต่ก็ใช้ได้อยู่ ใส่ถังจ้ะทุกคน นี่ข้อยเก็บบังหันอยู่อันจุดเดียวจ้ะทุกคนจ๋า ได้บักหลายดอกหนึ่ง เห็นอีกหนึ่งดอกเลยจ้ะทุกคน ได้ยินเสียงรถบ่นี่ทุกคนจ๋า รถข้อยก็จอดหม่องนั้นละ ข้อยก็สิเก็บเห็ดอยู่นำมื้อนี้ ฝนก็ตกจ้ะทุกคน ฟ้าก็ฮ้อง เห็ดก็อยากเก็บ เบิ่งเห็ดระโงก อ่ะ ก็สิเปื้อนแน่นะจ๊ะทุกคนจ๋า ฝนตกเนาะ เบิ่งดินเปียกมันยอดอยู่ เก็บจ้ะ นี่ ดอกกำลังงามๆ กำลังแกงแซ่บจ้ะทุกคน ดอกเห็ดข้อย ใส่ถังจ้ะทุกคน ทุกคน ทุกคน ข้อยเหลียวเห็นแต่ไกลๆ ดอกเห็ด นั่นล่ะ เห็นบ่ รถข้อยจอดอยู่หั่นทุกคน ข้อยก็หาเก็บนำมื้อนี้ล่ะ ฝนตกเนาะ โอ้ย ดอกนี้ตาลิโตนแท้ทุกคน ดอกเห็ด ดอกเห็ดดอกนี้ ตาลิโตนแท้ อ่ะ เก็บจ้ะทุกคน นี่ ดอกจุ่มๆ ทุกคน สวยบ่ ดอกเห็ดระโงกทางข้อย ตัดขาก่อนจ้ะทุกคน มื้อนี้ไปป่าเห็ดก็ฟ้าวออกจากป่าจ้ะ เพราะว่าฝนตกเนาะ หาเห็ดบ่ได้จ้ะทุกคน รีบออกจากป่า ฝนก็ตกไล่จ้ะทุกคน ลี้อยู่ในป่าเห็ดตั้งเป็น 10 นาทีจ้ะ รอฝนเซาตกก็บ่เซาตกจ้ะทุกคน เบิ่งดอกเห็ดระโงกข้อย ฝนก็ตกนะฮ่ำจ้ะทุกคน ข้อยเปียกเบิด เปียกหมดยอด ปัดฝุ่นกันจ้ะ ที่มันเกาะแบบนี้ก็คือฝนตกเนาะทุกคน ฝนตกใส่เพิ่น ข้อยเก็บมือข้อยก็เปื้อนนำบัดนี้ บ่ได้ย่างจ้อยทุกคนเอ้ย ฝนตก พากันกลับ ดีตั๋วเอาเสื้อผ้าไปเปลี่ยน เอาเสื้อผ้าไปเปลี่ยน บ่ซั้นก็หนาวจ้ะทุกคน เบิ่งดอกเห็ดระโงก มาตัดเห็ด หาเห็ดอยู่บ้านจ้ะ ป่าเห็ดบ่ได้ เพราะว่าฝนตก ข้อยกลับมาฝนก็ตกอย่างหนักเลยจ้ะ ฝนตกบ่เซา ฝนตกไม่หยุด เก็บเห็ดก็บ่ได้เนาะ ฟ้าก็ฮ้องบึมบั่มบึมบั่มอยู่ทุกคน ในป่าเห็ดน่ะ ข้อยก็ย้านว่าซั่น กว่าสิออกจากป่า ย่างเข้าไปข้างในจั่งซี้นะทุกคน หม่องข้อยเคยเก็บ ดอกแน่นปั๊บเลยค่ะทุกคน ดอกแน่นๆ ฝนก็ตกไล่ พอแบบฝนตกแล้วดินมันเปียกมันจื้นจั่งซี้นะทุกคน บ่เป็นตาย่าง ก็เลยกลับบ้านเลย อันนี้ได้เก็บอยู่นำข้างๆ รถเด้อจ้ะทุกคน ข้างๆ หม่องจอดรถ ดินก็หลายคักจ้ะ ดอกงามบ่เห็ดระโงก สวยไหมเห็ดระโงกข้อย ดินก็หลายหลาย เห็ดก็ได้ ขานี่บ่มีหนอนกินเลยเด้อจ้ะทุกคน ปีนี้เห็ดระโงกออกหล้าแฮงจ้ะ หักไม่หมด เห็ดระโงกออกหล้า กลางเดือนกันยาอะไรเด้นี่ เห็ดระโงกเพิ่งจะออกอีกรอบ รอบที่แล้วก็ไปเก็บมา ก็เพิ่งออก รอบนี้ก็ออกอีกจ้ะทุกคน ไม่คิดว่าจะเจอเห็ดระโงกเด้ ไปรอบนี้นะ เอ้ย ดอกนี้ ตะลิโตนแถมบ่พอน้ำ ฝนบ่ตกเนาะ อาทิตย์หนึ่งฝนบ่ตกเลย ไปนึกว่าสิบ่ได้เห็ดเลยเด้ทุกคน ก็ได้มาแกงหนึ่งอยู่ดอก เห็ดก็ได้ ได้เห็ดหนึ่งแกง จั่งล้างจ้ะทุกคน ดอกนี้เป็นสี โอเคจ้ะทุกคน เห็ดระโงกของเรา